มาจ้าทุกคนก็มาอยู่กับช่วง recap เมาส์มอยเมาส์ใจเมาส์ฉ่ำกับเรื่องกี่หมื่นฟ้า อี พี ที่แปด หิวมากไม่กินข้าวเย็นเลย อี พี นี้คือหวานซึ้งดีมากน้องใกล้ใจฉันก็มา ปลื้มปริ่มมัมมี่ใกล้ใจปลื้มปริ่มจนบอกไม่ถูกแล้วน้องมานานมากแล้วแบบมีซีนคู่กับพันลี มาจ้าเรามาเมากันเรื่องเปิดมาก็คือนี่ยายที่รักก็แบบว่าอึดอัดอึดอัดใจว่าเฮ้ยฉันจะบอกยายพี่หมื่นฟ้าดีไหมว่าฉันชอบเขาเฮ้ยแต่อีกใจนึงฉันก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าบอกไปในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยพี่หมื่นฟ้าเขาคงแบบถ้าไม่ชอบเรากลับเนี่ยก็คงจะมองหน้ากันไม่ติด อ่ะก็เลย feel แบบอึดอัดใจว่าฉันจะบอกดีไหมก็เลยนี่จะมาปรึกษายายพี่เบบนะยายพี่เบบ performance พี่เบบตอนนี้เนี่ยเลิศขึ้นเลิศขึ้นตลอดเลยพี่แบบก็บอกว่าเนี่ยบอกไปเถอะดีกว่าเสียใจทีหลังที่ไม่ได้บอกความรู้สึกตัวเองให้กับพี่หมื่นฟ้าได้รับรู้พี่เบบบอกบอกไปเถอะทำตามเสียงหัวใจตัวเองพี่บอกแล้วใช่ไหมที่รักแล้วก็บอกว่าวันนี้ที่รักที่พี่หมื่นฟ้าเนี่ยจะกลับมานะพี่เบบก็คะยั้นคะยอนี่ให้ไปหาเลยที่สนามบินแล้วคราวนี้ยายที่รักพอมาหาพี่หมื่นฟ้าที่สนามบินปุ๊บเหมือน feel แบบว่าต้อนรับเขากลับมา มารับที่สนามบินเลยแล้วพี่หมื่นฟ้ามาพร้อมกับยายพันลีแล้วพันลีคือรู้หน้าที่ตัวเองมากว่าตัวเองเนี่ยควรทำอย่างไรยายพันลีก็คือเคลียร์ที่ให้เลยเนี่ยเดี๋ยวฉันขอกลับบ้านละอืม ให้ทั้งสองคนนี้ได้คุยกัน ซึ่งพอทั้งสองคนนี้ได้คุยกันปุ๊บ ยายที่รักก็นี่ feel ตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าว้ายซีนบอกชอบแน่เลยคุณพี่มันต้องหวานซึ้งแน่นอนแล้วแบบยายที่รักก็บอกชอบจริงซึ่งพอบอกชอบจริงปุ๊บฉันก็เริ่มแบบฟินเคิมๆอยู่ดีๆยายที่รักบอกว่า แต่ว่าถ้าพี่หมื่นฟ้าไม่ชอบผมเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะช็อต feel มากยายที่รักเป็น feel คิดไปเองยายที่รักจะเป็นคนที่คิดไปเองเก่งอ่ะยายพี่หมื่นฟ้าเธอก็ไม่ต่างกันเธอก็คิดไปเองกลัวว่าเฮ้ยฉันนิสัยเป็นอย่างเงี้ยนิสัยอารมณ์ใจร้อนเนี่ยอุ้ยที่รักจะชอบฉันไหมอุ้ยแล้วฉันจะกล้าบอกที่รักไหมว่าแบบฉันชอบก็แบบ feel ไม่กล้าบอกทั้งสองฝ่าย feel คิดไปเองคู่นี้คือชอบคิดไปเองก่อนแล้วคือยังไงยายที่รักก็เออ feel แบบพูดพูดไปอย่างนั้นนะพูดพูดไปเร็วๆให้พี่หมื่นฟ้างงๆพอพูดเสร็จจบปุ๊บยายที่รักคือวิ่งหนีไปเลยหายไปเลยไปกับกลีบเมฆ ยายพี่หมื่นฟ้ายังไม่ทันพูดอะไรเลยยังไม่ทันหายใจอะไรเลยด้วยซ้ำมั้งยายพี่หมื่นฟ้านี่ก็โทรตามยายพันลีถามว่าเนี่ยเฮ้ยพี่ใครรู้ไหมว่ายายที่รักอยู่ไหนยายพันลีก็โทรหายายจอยถามยายจอยว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าที่รักไปไหนยายจอยก็บอกโอ๊ยฉันไม่รู้ไปถามยายท้ายยายท้ายก็บอกเอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันยายท้ายบอกให้มาถามพี่เบฟ ยายพี่เบฟอ่ะก็บอกว่าที่รักเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วทำไมพี่หมื่นฟ้าไม่โทรถามยายพี่เบฟตั้งแต่ทีแรก <laughs> นะอ่ะ feel คนอื่นจะได้มีซีนด้วยอ่ะประมาณนี้เป็นการแบ่งซีนให้ครบทุกคนให้ได้เห็นหน้าทุกคนใน อี พี นี้นะจ๊ะอ่ะยายพี่แมวก็บอกเนี้ยยายที่รักน่าจะอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่หมื่นฟ้าอยู่ตรงสะพานนะยายที่รักเนี่ยชอบมานั่งบ่อยๆประมาณนี้แล้วคราวนี้ยายพี่หมื่นฟ้าก็เดินดุ่มๆมาคือวิ่งมาเลยวิ่งมาหายายที่รักที่สะพานสะพานอะไรสักอย่างสะพานนี้เขาชื่อสะพานอะไรนะ อ่ะฉันอยู่ต่างจังหวัดอะแต่คือมันสวยมากยายที่รักก็คือแบบกอดกอดเข่าร้องไห้ <laughs> ฉันชอบพี่หมื่นฟ้าทำไงดีแบบเสียใจเสียใจ feel นี้อ่ะ feel เหมือนอกหักตอนนี้คือยายที่รักคืออกหักไปแล้วนี่กำลังร้องไห้นั่งทำ เอ็ม วี อยู่ แล้วคราวนี้พี่หมื่นฟ้าก็โผล่มาก็บอกว่า feel ที่รักครับถ้าที่รักอยากเลิกเนี่ยไอ้เราก็เลิกเป็นแฟนกันปลอมๆแล้วคราวนี้เราก็มาเป็นแฟนกันจริงๆนะครับแล้วคราวนี้ที่รักก็คือช็อกงงไปเลยงงว่าเอ้ยพี่หมื่นฟ้าเนี่ยชอบฉันเหมือนกันเหรออ่ะประมาณนี้อ้ายแล้วคราวนี้ก็จูบกันจ้ะไอ้ฉันชอบเข้าใจกันง่ายมากคู่นี้นะไอ้โอ้ยแล้วจูบดีด้วยนะคุณพี่จูบกลางสะพานอ่ะฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่บอกชอบกลางสนามบินเพราะว่าไงสนามบินน่าจะมีแบบว่าเวลาคิวถ่ายอ่ะอ่ะมันอาจจะแบบมีซีนจูบยังไม่ฉ่ำพอประมาณนี้เขาเลยแบบ move on บอกให้ที่รักเนี่ยอย่าเพิ่งบอกชอบพี่หมื่นฟ้าที่สนามบินแล้ว feel แบบให้เขาตามหาเรานะแล้วก็มาตามหาเราที่สะพานอ่ะนี่เรา feel จูบมันจะสวยงามมากอ่ะบรรยากาศต่างๆอ่ะนี่เป็นแผนเขาค่ะคุณพี่นี่แล้วพอเป็นแฟนกันปุ๊บยายพี่หมื่นฟ้าพายายที่รักมาที่คอนโดเลยจ้ะ เป็นแฟนกันวันแรกอ่ะยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่าแล้วยายที่รักก็คือตามเขามาที่คอนโดแบบง่ายๆลูกชายฉันมาเลิศจริงๆโอ้โหฉันสอนมากับมือหนักเรามาคอนโดเขาเลยเลิศๆแล้วคราวนี้ยายที่รักก็ feel แบบเขินๆเก่งๆไงแบบอุ้ยฉันอยู่ในคอนโดเขาอะอืมจะจะน่าเกลียดไหมนะ <laughs> ยายที่รักก็แบบขอออกมาแบบเออขอไปแบบว่าชมบรรยากาศสูดอากาศที่ระเบียงก่อนนะอ่ะแล้วคราวนี้ยายที่รักก็ออกมาที่นอกระเบียงใช่ไหมไม่มันคือระเบียงไหมมันคือดาดฟ้า ดาดดาดดาดฟ้าหรือระเบียงวะอ่ะฉันจำไม่ได้ช่างแล้วยายพี่หมื่นฟ้าก็ตามมาพร้อมกับนี่จ้าสมุดวาดรูปของพี่หมื่นฟ้าที่วาดรูปยายที่รักอยู่ด้วย พี่หมื่นฟ้าก็บอกว่าเนี่ยพี่ชอบที่รักมาก่อนหน้านี้แล้วฉันก็เดาแหละว่าพี่หมื่นฟ้าน่าจะชอบยายที่รักมาก่อนคือถ้าพี่หมื่นฟ้าไม่ได้ชอบยายที่รักมาเลยอะแล้วก็มาแบบช่วยยายที่รักแกล้งเป็นแฟนแบบว่าหลอกยายพี่โออีกอันนี้มันไม่สมเหตุสมผลเกินไปฉันว่ายายพี่หมื่นฟ้าต้องชอบยายที่รักมาก่อนแต่คือเรื่องก็ยังแบบไม่ย้อนให้ฉันดูสักทีว่าเขาชอบกันได้ยังไงจนมาถึง อี พี นี้ เรื่องก็ได้ย้อนไปว่ายายพี่หมื่นฟ้าชอบยายที่รักตั้งแต่วันรับน้องเล็ง แรงยายที่รักตั้งแต่วันรับน้องค่ะยายพี่หมื่นฟ้า feel มานี่มาดูน้องชายตัวเองยายพันลีรับน้องอ่ะแล้วคราวนี้ก็เห็นยายที่รักพอดีแล้วตอนนั้นรับน้องคือต้องมี feel เต้นเต้นสันทนาการนี่คราวนี้จ้าก็ยายพี่หมื่นฟ้าคงสะดุดรักท่าเต้นของยายที่รักแน่นอน step dance ยายที่รักคือยืนหนึ่งค่ะมันเลยแบบ ถูกตาต้องใจยายพี่หมื่นฟ้าคราวนี้จ้าก็อุ้ยพี่หมื่นฟ้าก็เห็นละอุ้ยเด็กคนนี้เนี่ย น่ารักนะเนี่ยอุ้ยเต้นแบบน่ารักมากเลยนี่เก็บความแบบปลื้มๆไว้ก่อนแล้วคราวนี้เขาก็ได้เจอกันบ่อยครั้งเหมือนยายพี่หมื่นฟ้าเนี่ยขับรถมาแล้วกำลังจะชนหมายายที่รักก็นี่โอ้ยพี่อย่าอย่าอย่าเพิ่งมานะคะอย่าเพิ่งมาเบรกก่อนค่ะเบรกก่อนแล้วก็ช่วยน้องหมาจ้าแล้วคราวนี้พี่หมื่นฟ้าก็เห็นอุ้ยน้องคนนี้หน้าตาคุ้นๆไอ้คนที่แบบเราปลื้มปริ่มใจ อุ้ยมาช่วยมาอุ้ยเป็นคนที่แบบมีจิตใจดีจังเลยเนาะนี่เสร็จแล้วก็เจอที่ไหนอีกที่มีคนบอกให้ยายที่รักเก็บบอลให้หน่อยแล้วคราวนี้ยายที่รักก็เก็บแล้วก็เตะไปแล้วก็นี่ไปโดนพี่หมื่นฟ้าคราวนี้พี่หมื่นฟ้าพอจับลูกบอลปุ๊บเขาคิดว่าอุ้ยน้องคนนี้อีกแล้วเหรอ เจอกันบ่อยเกินไปแล้วแน่แล้วก็มาคราวนี้จะเจอกันอีกทีนึงเหมือนเขาเจอกันมาสี่ห้าครั้งแล้ว แล้วก็เจอกันตอนที่ยายที่รักทำกาแฟหกใส่ยายพี่หมื่นฟ้าตอน อี พี แรกค่ะนั่นแหละหลังจากทำกาแฟหกใส่แล้วยายที่รักก็เช็ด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 ให้พี่หมื่นฟ้าแหละพี่หมื่นฟ้าเดินไป ยิ้มกลุ้มกลิ่มเพราะตอนนั้นกล้องยังไม่รับหน้าพี่หมื่นฟ้าขนาดนั้นว่าแบบรู้สึกยังไงเน่พี่หมื่นฟ้าก็เห็นยายที่รักอยู่ในสายตาตลอดจนเขาชอบมาตลอดชอบก่อนที่ยายที่รักจะชอบพี่หมื่นฟ้าอีกนี่จ้ะแล้วพอคราวนี้พอเล่าเรื่องราวเสร็จปุ๊บว่าพี่หมื่นฟ้าเนี่ยชอบยายที่รักมานานมากคราวนี้แหละพี่หมื่นฟ้าก็บอกที่รักว่าที่รักพี่ขอนะ อ่า feel มารยาทดีนะคะแล้วคราวนี้เขาก็แบบได้จูบฉ่ำแบบเซาะเซาะเซาะวิฉากจูบฉาก love scene คือดีมากฉันอยากเห็นเบื้องหลังฉากนี้จริงๆโอ้โห feeling กำลังมาเลยนี่กำลังเดี๋ยวพวกเธอสองคนเนี่ยทำร้ายจิตใจคนดูมากนี่พวกเธอสองคนไงกำลังบิ้วฉันเลยเนี่ยฉันฟินเนี่ยไปถึงขั้นนี้ละ อยู่ดิ ยายที่รักเหมือนตบหน้าฉันอะ <laughs> หยุดยายพี่หมื่นฟ้าก็คงรู้แหละว่าตอนนั้นยายที่รักคงแบบเออยังไม่พร้อมเพราะว่ามันเร็วเกินไปคือแบบเพิ่งเป็นแฟนเพิ่งคบกันได้ไม่ถึงสามชั่วโมงเลยเออเบรกใจคนดูมากแต่ก็เข้าใจในตัวละครเพราะว่ามันเร็วเกินไปจริงๆแต่ว่าคนดูก็คาดหวังเนาะว่าจะได้เห็นฉากอะไร มากกว่านี้ไหมก็ไม่อ๋อเขาเก็บไว้ อี พี อื่นนะมันมีตั้งหลาย อี พี นะเขายังปล่อยของไม่หมดคุณพี่แต่เห็นแค่นี้ก็เลิศแล้วนี่จะต่อไปก็เป็นคู่อะไรเยเลียวแล้วก็เยเฮียคู่เนี้ยคือหยอกกันไปหยอกกันมา feel เล่นแรงเกินกว่าเพื่อนเยเฮียเนี่ยก็ชอบเนี่ยอ่อยอ่อยเยเลียวนะแต่แบบ feel แกล้งๆทำให้เขารู้สึกแบบว่าให้เขารู้สึกหวั่นไหว เยเลียวก็คือรู้สึกจริงค่ะแล้วคราวนี้เหมือนเมาเมานั่นแหละเยเฮียก็ feel บอกเยเลียวว่าหวั่นไหวหรอเดี๋ยวที่กูทำอย่างนี้คือหวั่นไหวหรอ นี่แล้วยายเลียวคือเลิศเกิน จูบเลยแล้วฉากนี้ก็อึ้งอยู่อยู่ดีก็มาจูบตอนแรกฉันคิดว่าเฮ้ยหรือแบบยายเลียวคิดหรือเปล่า หรือฝันหรือแบบเออต้องมีนึกหรือจินตนาการอะไรอย่างนี้เพราะเรื่องนี้เขาชอบเล่นกับใจคนชอบฝันชอบหยุดกลางคันไงฉันก็นึกว่าฝันหรือแบบนึกแล้วคราวนี้ก็ไม่คือเรื่องจริงคือเขาจูบจริงเลย แต่จูบแบบเล่นๆจูบให้รู้ว่าจูบอันนี้แค่แค่ฉากจูบอีฉันก็เป็นพวกสาววายที่คิดไปเองคิดไปไกลหวังมากก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอาหยุดกลางคันอีกแล้วเยเยเฮียคือแบบ อึ้งอึ้งแล้วก็หนีออกจากห้องไปเลยว่าเหมือนจะเรียกพี่เบฟมาคุยว่าเฮ้ยบอกพี่เบฟว่าคบกับยายพี่หมื่นฟ้าแล้วนะคบกันจริงๆแล้วนะแล้วก็ feel ปรึกษาว่าแบบเฮ้ยพ่อแม่จะแบบคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่จะแบบจะคิดมากไหมที่ที่รักเนี่ยชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบผู้ชายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ feel กลัวครอบครัวอ่ะที่รักหนูอะไม่ต้องกลัวอะไรเลยลูกหนูอย่าคิดไปเองครอบครัวหนูเนี่ยคือ feel กลัวสุดๆแหละเขาเนี่ยไม่ว่าอะไรหนูหรอกแค่จะอึ้งๆนิดหน่อยฉันว่า feel นี้แต่แบบยอมรับได้ นะ หิวอะ พักก่อน พักเมาแป๊บแล้วทุกคนต้องรอฉันกินนะคะอ่ะมาเมาต่อข่าวนี้จะมาถึงมาถึงช่วงซีนยายพันลีใกล้ใจหรือยังอ่ะน่าจะถึงแล้วแหละอ่ะถ้าฉันเรียงเรื่องถูกนะอ่ะยายพันลีอยู่ดีหนูก็มาที่คาเฟ่ที่หนึ่งฉันก็คิดอยู่แล้วว่าอุ๊ย ซีนยายพันลีเดียวๆแบบนี้อุ๊ยต้องเจอใกล้ใจแน่ๆเลย คุณพี่เราเจอจริงเขามาหากันจริงยายพันลีแกจีบใกล้ใจในแกเข้าหาเขาเลยแกรู้ว่าเขาอะชอบมาคาเฟ่ไหน หรือพันลีจ้างนักสืบจ้างนักสืบให้ตามยายใกล้ใจเลยคุณไปดูนะคะว่าคนนี้เนี่ยวันๆเนี่ยไปไหนมาบ้างอ่ะแล้วยายพันลีก็มาตามยายยายนักสืบน่าจะโทรตามบอกว่าเออคุณพันลีครับวันนี้เนี่ยคุณใกล้ใจเนี่ยอยู่คาเฟ่ชื่อนี้ครับนี่แล้วคราวนี้ยายพันลีก็รีบมาเลยแล้วก็ feel มานั่งเออโซฟาข้างหลังอ่า feel จะทำให้แบบบังเอิญให้ยายใกล้ใจหันมาแล้วก็เจอพันลีพอดีแล้วคราวนี้ก็มาเนี่ยนั่งไกลเขาชวนเขาคุยเรื่องดวงจงดวงจันทร์ออกทะเลไปไกลอ่าหาเรื่องคุยกับเขา และยายใกล้ใจของฉันคือหล่อไปไหนน่ารักมากและยายพันลี ทะลุเก่งนะเนี่ยจีบแพรวพราวอือหู ลุกแบบรู้เลยให้รู้ว่าจีบถ้าฉันเป็นยายใกล้ใจเนี่ยฉันรู้นะคะว่ายายพันลีเนี่ยมาจีบนี่แล้วคราวนี้ค่ะก็ได้พูดคุยกันไปกันมา feel หวานแหววหวานฉ่ำแล้วนานมากแล้วนานมากแล้วยายใกล้ใจเหมือนมองอะไรสักอย่างเหมือนมองวิวยายพันลีก็เข้ามาใกล้ๆนี่ feel จะให้เขาแบบเอาหน้ามาใกล้แล้วก็มองตากัน นี่มองตาแกซีมองตาคือดีมากแล้วลูกชายฉันยายใกล้ใจคือไม่หลบตาสู้ตายายพันลีสุดๆยายใกล้ใจเนี่ยมันเลิศอย่างนี้นี่เองสู้ตายิ้มกุ้มกิ่มมาก ภูมิใจในตัวลูกชายมากอยากจะบอกตรงนี้โอ้ยคู่นี้คือไปรวดเร็วเหมือนกันนะ feel แบบจีบเลยป้อนนมป้อนน้ำให้กันยายพันลีเธอไปชอบเขาตอนไหนยายใกล้ใจนี่คือเป็นไงเป็นเพื่อนของเพื่อน ของยายที่รักปะใช่ไหมไม่ได้อยู่คณะเดียวกัน ฟิลรู้จักผ่านเพื่อนอะฉันว่าพอครั้งที่แล้วที่ฉันเห็นมันยายใกล้ใจมาเล่นอูโน่กับแก๊งพวกที่รักอะอืมคราวนี้ยายพี่หมื่นฟ้าก็พายายที่รักเนี่ยอ่ะมา feel date feel date เลยคีบตุ๊กตาเอยพามากินของกินกินข้าวเอยอะไรเอยแล้วคราวนี้เขาก็มาที่ดาดฟ้ากันใช่ไหมมานั่งกินมาม่าแล้วก็มีซีนหวงซีนหวานต่างๆใดๆจนกระทั่งพี่หมื่นฟ้าเนี่ยน่าจะเห็นยายที่รักเนี่ยคือน่ารักมากแล้ว feel อยากจะจูบ feel อยากจะแบบจอแจจอแจด้วยเน่ฉันก็งงว่าทำไมยายที่รักทำไมหนูถึงหวงจูบขนาดนั้นลูกหนูจูบเขามากี่รอบแล้วจะจูบอีกสักรอบจะเป็นไรไปปิดฉากเรื่องอันเนี้ยเข้าใจได้แบบจูบปุ๊บแล้วก็ปิดฉากอย่างสวยงามยายที่รักทำไมหนูถึงเล่นตัวอย่างนี้ลูกหนูไม่ต้องเล่นตัวอะไรแล้วเนี่ยยายที่รักหลังๆ performance เริ่มไม่เลิศอย่าเขิน <laughs> นี่เราทำใจให้สบายลูกนะปล่อย feel ตาม mood อารมณ์เลยนะคะนะลูก อี พี หน้าเอาใหม่ตัวอย่าง อี พี หน้าก็หวานไม่แพ้กัน อี พี หน้าเขาจะโซกันอีกแล้ว <laughs> อืม ขอเออฉันคาดหวังเกินไปไหมฉันไม่อยากคาดหวังเลยอ่ะเออไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังไอ้ยายพี่หมื่นฟ้าก็เหมือนจะพาที่รักเนี่ยมาเจอป้าม้าของพี่หมื่นฟ้าแล้วซึ่งเรื่องเออตัวอย่างมันแบบฉายให้เห็นว่าเออป้าม้าของพี่หมื่นฟ้าแลแบบ feel ละครคุณธรรมอันนี้รู้ได้เลยว่ายายที่รักต้องคิดไปเองคิด feel แบบว่าเฮ้ย feel พ่อแม่พี่หมื่นฟ้าจะเป็นไงนะเอ๊ะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะอ่ะแน่นอนยายที่รักเนี่ยชอบคิดไปเองละครคุณธรรมนี่อ่ะ อี พี หน้าไม่มีดราม่าหรอกจ้ะเรื่องครอบครัวไม่มีคุณพี่อ่ะคอยดูคอยดูไม่มีหรอกดราม่าอ่ะฉันขอไปกินมาม่าก่อนนะจ๊ะคุณพี่ก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction recap เมาส์มอยเมาส์ฉ่ำนะจ๊ะไอ้กี่หมื่นฟ้าอ่ะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะขอกินก่อนบ๊ายบาย